สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาให้ดูแผ่นหนัง DVD ทั้ง สิบ แผ่นนะครับ ก็จะเป็นแผ่นฉบับภาคไทยเท่านั้น ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในคลิปนี้ผมจะหยิบแผ่นหนังเรื่องอะไร มาให้เพื่อนๆได้ดูบ้าง ปูซ่าบ้าพลัง แบ็กแมน ปะทะ วายร้ายสาวฮาร์ลีควิน ซานต้าบัดดี้ แก๊งน้องหมาป่วนคริสต์มาส ฤดูฝัน ฉันมีเธอ มหัศจรรย์ มนต์รักเจ้าชายกบ แจ็คกับสหายโจรสลัดแห่งเอเวอร์แลนด์ ผจญภัยท่องเวลากับนายพีบอดี้และเชลแมน เลโก้แบ็ทแมน จัสติสลีก ถล่มกองทัพลีเจียนออฟดูม เลโก้ จูราสสิกเวิลด์ ผจญภัยไดโนเสาร์ตัวร้าย เทอร์โบ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับแผ่นหนังที่ผมหยิบมาให้ดู มีเรื่องไหนที่เพื่อนๆมีไว้ในครอบครองบ้างหรือเปล่าครับ ถ้ามีก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้า ก็ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ